พืชโตไวผลโตใหญ่เห็นผลทันใจ เพิ่มผลผลิตแถมปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อม ใช่ช้างสยามช้างนาช้างทองใช่ปุ๋ยยูเอ็มแล้วไม่ผิดหวัง
ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานีครับเมื่อคืนนี้ฝนตกครับเขาบอกว่าข้าวมันมีล้มไปบ้างขนาดล้มนะก็ยังสวยอยู่มันออกรวง เต็มรวงมากครับเดี๋ยวไปดูกันครับ
ท่องนากุลวงศ์สี่หนึ่งหมู่ห้าบ้านพะโลดตำบลหนองช้างใหญ่อำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลจ้ะ
กี่ไร่ครับเนี่ย
สิบสามไร่
รอบนี้ดีไหม
เออจ้ะ
รอบนี้ใช้ช้างสยามใช่ไหมครับ
ค่ะ
ฉีดไปกี่ครั้งแล้วครับอ่ะ
สองครั้ง
เริ่มฉีดช่วงไหน
เริ่มปักดำแล้วก็แตกกอออกมา
ปักดำเสร็จก็ฉีดเลย
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
แล้วห่างจากนั้นฉีดอีกรอบนึงไหมครับ
ค่ะ
รอบสองนี่ห่างจากรอบแรกกี่วันครับอ่ะ
สิบห้าวัน
สิบห้าวัน
จ้ะ
ฉีดแค่สองรอบเหรอครับ
จ้ะ
แล้วก็ปล่อยไว้เลยเหรอ
จ้ะ
เป็นยังไงบ้างหลังจากนั้น
ก็ดีมันสูงเนี่ย
อ๋อข้าวมันสูง
โอ้
อย่างนี้แล้วมัน แล้วรวงมันอะเต็มไหม
เต็มอยู่ค่ะ
รวงมันเต็มเนาะนี่ขนาดล้มยังเห็นแบบว่ารวงแบบเต็มเลยเนาะ
ดูนี่ อืม <laughs> ค่ะ
โอ้มีรีบไหม
ไม่มี
ไม่มีเลยเนาะ
ไม่มีจ้ะ
ไม่มีดีดไม่มีรีบเลย
ค่ะ
แมลงกวนไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลยเหรอ
เออ
สิบสามไร่ไม่มีเลยเหรอ
จ้ะ
ได้ฉีดยาฆ่าแมลงปะ
ไม่ไม่
ไม่ฉีดเหรอ
ปลอดสารนี่ปลอดสาร
โอ้
ไม่ใช่ <laughs> ข้าวนี่ปลอดสาร
ต้องอย่างนี้
ค่ะ
แล้วต้นมันสูงกว่าปกติไหม เมื่อก่อนมันไม่สูงอย่างนี้เหรอครับ
ไม่อะแค่นี้
ประมาณประมาณแค่เอวเนาะ
ค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้
เออสูงจะถ่วมหัวเจ้าของแหละ
เดี๋ยวนี้ ท่วมหัวเจ้าของ
<laughs>
เดี๋ยวจะหาว่ายายทองนาคแกโมแกก็เลยโชว์ลงแปลงนาให้เราดูก็รู้เลยว่าสูงท่วมหัวแกจริงๆซึ่งคุณภาพข้าวต่างจากปีที่แล้วเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ
ปีที่แล้วอะเป็นอย่างนี้ไหม
เป็นนาหวานหญ้าก็มาก
นาหวาน หญ้าก็เยอะด้วย
จ้ะ
อันนี้ดีกว่าเมื่อก่อนเนาะ
ค่ะ
เมื่อก่อนข้าวเป็นไงอะ
โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยว
มัน
โอ้ยเลยเหรอ
มันสุกค่ะ
โอ้ยเลยเหรอเหรอ
มันสุกมันมันสุกมันมันไม่เต็มมันไม่เต็ม
อ๋อ
อืม
มันไม่เต็ม
เออมันสุกบ่พร้อมกันนะคะ
เอ้ยนี่ เออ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 ว้าวได้ว้าวได้ว้าวได้ฟังรู้เรื่องอยู่
ออกเล่ากันเด้อบัดนี้ ค่ะค่ะค่ะ เออ
นี่
จ้ะ
นี่รวงมันคืออย่างนี้นี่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 ที่เห็นนี่
ค่ะ เรื่องมันเต็มนะคะ
นี่
เม็ดมันเต็มหมด
นี่คือต้นที่มันล้มนะแต่จริงๆแล้วต้นมันสมบูรณ์มันล้มเพราะว่ามันโดนฝนเฉยๆโอ้ยอย่างนี้
ค่ะ
ได้หลายอยู่นะ
ค่ะ
ดูดูจาก
ดี
ดูจากสภาพแล้วปกติสิบสามไร่เนี่ย
ค่ะ
ปีที่แล้วอะ
ได้แค่หกตัน
ได้หกตัน
ปีนี้สิว่าคือสิแปดตันอยู่ดอกคือ
ก่อนก่อนนี้ก็หกตันเหรอแต่ว่าปีนี้จากที่เราทำนามาตลอดดูเนี่ย
จ้ะ ดูดูแลคือสิได้อยู่แปด
มีแปดขึ้นอ่ะ มีแปดตันขึ้นว่างั้น
จ้ะ <laughs>
เสียงหัวเราะยายทองนาคแฝงไปด้วยความถูกใจและสะใจไม่น้อยเลยล่ะครับเพราะแกมั่นใจเป็นที่สุดว่ารอบนี้หลังเก็บเกี่ยวจะต้องได้มากกว่าปีก่อนอย่างแน่นอนเดี๋ยวตอนหลังเราค่อยมาฟังกันอีกทีครับว่าจะสมใจอย่างที่แกคิดหรือเปล่าครับ
เคยคิดไหมว่ามันจะได้ขนาดนี้อ่ะตั้งแต่ทำนามา
บ่บ่เคยค่ะ
ทำนามากี่ปีละ
โอ้ยแต่เด็กๆพุ่นแหละ
โอ้ยตั้งแต่เด็กๆอ่ะตอนนี้กี่ปี
เออ จนนี้เจ็ดสิบกว่าแล้วโอ้ย
เจ็ดสิบกว่าแล้วเอาตีซะว่าหกสิบปีแล้ว
เออเออค่ะค่ะ
ทำนามาหกสิบปี
ค่ะ
เคยเห็นต้นข้าวเราเป็นอย่างนี้ไหม
ไม่เลย
ไม่เคย
เออ ของเขาน่ะดูดิ
เออเออใช่ใช่ใช่ของเขาแบบว่า
อือ
แค่นี้เองนะ
อือเออ
ของเรานี่ท่วมหัวเลยนะ
เออเออ ดูดิ ใกล้กันนี่เนาะใกล้กันนี่ไหมเนี่ย
อ่าใช่ใช่เม็ดของเรานี่เต็มกว่าด้วยนะ
ค่ะ
นอกจากข้าวแล้วเอาไปฉีดอะไรอีกไหมฉีดพืชแล้ว
มะละกอ
เออมะละกอด้วยโอ้ยเดี๋ยว
อืม
ต้นแค่นี้
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวที่เห็นเนี่ย
ค่ะ
ลูกเบลเลอร์เลยนะ
ค่ะ
ต้นมันหน่อยเดียวเองนะ
จ้ะ
ปกติมันต้องต้นใหญ่กว่านี้ไหมลูกมันจะออกขนาดเนี้ย
ค่ะสูงโน่นเนาะมันเหลียเหลียฉีดยาเขาก็เลยเฮ็ดไปจังสินะ
อ๋อฉีดฉีดทิ้งทิ้งไปว่างั้น
ฉีดฉีดเออ
แล้วมันก็ออก
ค่ะ
มันออกอย่างที่เห็น
ค่ะ
มันฉีดอะไรมันอะไรมันก็ขึ้นเนาะ
อืม
นี่พันธุ์อะไร
แขกดำแขกนวลอีหยังเพิ่นนั่นน่ะ
แขกดำด้วยตำมะละกออร่อยมากเลยนะแขกดำเนี่ย
เออ เออ เออเออ เออ
เห็นมะละกอเป็นไม่ได้เลยนะครับคุณกิติตำปูปลาร้าลอยมาทันทีเลยใช่ไหมครับแหมพักเรื่องมะละกอแล้วมาคุยกันต่อเรื่องข้าวกันดีกว่านะครับ
นาข้าวเนี่ยใช้ช้างสยามกี่กระปุก
ปุ๊บเดียวจ้ะ
กระปุกเดียว
เออฉีดสองครั้งประหยัด
เมื่อก่อนนี้นะตอนที่ยังไม่ใช้ช้างสยามนะ
จ้ะ อ่า
สิบสามไร่นะ
ค่ะ
ใช้ปุ๋ยเท่าไหร่เมื่อก่อน
ใส่เป็นสิบสิบพุ่นละค่ะสิบสอบ
เป็นสิบสิบลูกเลยนะสิบกระสอบเลยนะ
จ้ะ เออ ปีนี้ได้ใส่ห้าห้าลูก
ห้าลูก
จ้ะหมดหมดนี่
ลด ทั้งหมดเนี่ยนะ
ค่ะ
ใช้ห้าลูก
อืม
แล้วก็ใช้ช้างสยามกระปุกเดียว
จ้ะ มันลดลดต้นทุนหลาย
ปุ๋ยลูกละเท่าไหร่กระสอบเท่าไหร่
อุ้ยกระสอบละพันกว่าพุ่นเด้ปีนี้เป็นหมื่นเท่าเด้ลงทุนน่ะ
สิบ เป็นหมื่น
เออ
แล้วล่าสุดเหลือห้าห้ากระสอบอ่าตีสั้นเหลือห้าพัน
ค่ะ จ้าจ้าจ้า
กับกระปุกหนึ่ง
ค่ะ
หกร้อยนะ คุ้มอะ
คุ้ม ดีใจนำ
ฮะ
เห็นข่าวแล้วดีใจ
ใช่ใช่ใช่
ดูนี่เนี่ย เต็มเลยเนี่ย
เอ
สวยหมดเลยเนี่ย
อ
แต่เนี่ยหน้ายายนี่สวยหมด
เงิน อ่า
หน้าคนอื่นเห็นไหมเนี่ยยังเขียวๆอยู่เลยเนี่ย
ใช่ใช่ จะเอาเงินเอาไว้ไหนอะอย่างเงี้ย
โอ้ย
<laughs>
จากที่เห็นข้าวล้ม เดาเอาคาดว่าจะได้ประมาณเจ็ดแปดนี่แหละ เมื่อก่อนได้หกตัน นี่มันมันก็เลยได้เยอะกว่าที่คิดเกี่ยวเสร็จเขาตีเป็นอุ้ม อุ้มละตัน ก็ได้ เก้าตัน ข้าวได้ตันละหมื่นเก้าตันก็ได้เก้าหมื่นค่ะ จะได้เกือบแสน คิดว่าจะได้ตามนี้เลย
เป็นไงล่ะครับเกินคาดกว่าที่คิดจริงๆยายทองนาคตั้งเป้าเอาไว้ เจ็ดถึงแปด ตันดันปาเข้าไป เก้า ตันปันเงินไปเกือบแสนไม่น้อยเลยนะครับกับความสำเร็จที่เด็ดเกินคุ้มแบบนี้เอ๊แต่ว่ายังไม่ตอบคุณกิติเลยนะครับว่าจะเอาเงินไปไว้ไหนครับยาย
ปุ๋ยชั้นดีใครก็ต้องสิโรราบ ย้ำให้ทราบนี่คือปุ๋ยยูเอ็ม ราคาถูกคุณภาพจัดเต็ม ใช่ปุ๋ยยูเอ็มแล้วไม่ผิดหวัง พืชโตไวผลโตใหญ่เห็นผลทันใจ เพิ่มผลผลิตแถมปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อม ใช่ช้างสยามช้างนาช้างทอง ดินแข็งแรงพืชแข็งแรงคนก็แข็งแรง ต้องปุ๋ยยูเอ็ม